โอ๊ยน้ำมันไหลทะลุนี่เด้พี่น้องมา นี่มันปีที่เอ้ยเดือนที่แล้วนี่แล้งเจ็ดพี่น้องตั้งแต่ต้นเดือน ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะมันแล้งเจ็ด มันเพิ่งจะมีฝนตก ดูเถอะพี่น้องเห็นไหม โอ้อีกต้นหนึ่ง มีแต่ไข่หอยเชอรี่ลาบ ลาบ โอ๊ยน้ำมันไหลทะลุนี่เด้พี่น้องแล้วพี่น้องเอ้ยแดดร่มลมตกแล้ว อืมอันนี้พอหลัดอยู่นี่ ถ้าใส่ปุ๋ยนี่ได้เข้าหลายอยู่นี่พี่น้อง น้ำมันผึ่งมาเนาะนี่ แต่ว่าเขามัน ดูเถอะพี่น้องเห็นไหม ปลูกพริกฉันเคยปลูกพริกตามมันนี่ดิ มีเสียงหน้าเนาะพี่น้อง นั่งพักเหนื่อยกันไปหมดแล้วเนาะ มีแต่ยาขึ้นแทน ปลูกพริกสูงขายสูงหนูน้ำวะพี่น้อง ตักน้ำตรงนี้บ้านนาเรา บ้านนอกคอกนาเรา ฉันมาหวังอาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีน้ำทำนี่เลย ฝนมันตกเนาะฝนมันตกหวังเมื่อคืน คืนวานนี่ก็อีเมื่อคืน ค่ำได้ยินเสียงน้ำไหลไหมพี่น้องนะ น้ำไหล ลาบ แล้วพี่น้องเอ้ยแดดร่มลมตกแล้ว ฝนมันตกเนาะฝนมันตกหวังเมื่อคืน คืนวานนี่ก็อีเมื่อคืน ค่ำ ก็นี่อีกไส้อันหนึ่งนี่ นี่ก็ดักไส้คือกันนี่ นี่อันนี้ก็ดักไส้นี่ แบบ ผิดปกติเลยเด้พี่น้อง เขาเนาะมันมีพระคุณเนาะเขา มีร่องเอาปุ๋ยมาใส่นี่มีแต่เขาเลยเด้พี่น้องนี่มันงามขึ้นมีแต่ ปลาซิวน้อยกำลังจะไปเขาใส่เพียบเลย ไม่มีแต่ตัวน้อยดอกตัวใหญ่ก็มี เนี่ยต้นนี้ก็มี มีแต่ไข่หอยเชอรี่ เนี่ย แต่เขาเลยเด้ เอาปุ๋ยเมื่อวานนี่ขึ้นมาว่าจะ งามขึ้นมีแต่เขาเนี่ยต้นนี้ก็มี มีแต่ไข่หอยเชอรี่ เนี่ย มีแต่ยาด้วย มันไม่ใช่เขาด้วยนี่พี่น้องยา น้ำมันมาหลาโพดเขาตาย เห็นเปี้ยเลยมีแต่ไข่หอยเชอรี่ บ้านนาเรา บ้านนอกคอกนาเรา ฉันมาหวังอาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีน้ำทำนี่เลย บ้านนาเรา บ้านนอกคอกนาเรา ฉันมาหวังอาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีน้ำทำนี่เลย ดูตัวพี่น้องเห็นไหม ลาบ น้ำไหลชูชูเลยพี่น้อง โอ้ยหอมใบกะเพรา หมดเหลวเนาะ มีแต่ยาขึ้นแทน มีเสียงหน้าเนาะพี่น้อง นั่งพักเหนื่อยกันเด้อแม่ ดักใส่ เขาเลยเด้ เอาปุ๋ยเมื่อวานนี่ขึ้นมาว่าจะ งามขึ้นมีแต่เขา ถ้าซิวหน่อยกำลังจะไปเขาใส่เทียบเลย บ้านนาเรา บ้านนอกคอกนาเรา ฉันมาหวังอาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีน้ำทำนี่เลย มันหลุดตรงนี้ แต่ว่าไม่ตักดอกมันเก็บเอวเอาสูบสูบสูบเอา สูบสูบหลดเอารู้สึกเผาป่าบะ ตัวใหญ่ก็มี ตัวใหญ่ก็มี เด้บ้านฉัน ไม่ใช่เรียกพัดหมีเด้เรียกครัวหมีนี่ กะเพราแดง กะเพราแดง โอ้ยฝนไปปล่อยเลยพี่น้องเอ้ย กลับบ้านเลยเด้อพี่น้อง น้ำไหลชูชูเลยพี่น้อง โอ้ยหอมใบกะเพรา โอ้ยไม่ใช่ก้อยดอกลาบแต่ว่าต้มให้มันสุกก่อนนะ <coughs> ต้มให้มันสุกก่อน แล้วก็เอาไป มาถึงเถียงนาแล้ว บ้านนอกคอกนา มา ดูเถอะพี่น้องเห็นไหม นู่นอีกต้นหนึ่ง มีแต่ไข่หอยเชอรี่ลาบ ตกมันเดี๋ยวนี้นะ คนนั่นดึง โอ้ยกลับบ้านเถอะพี่น้องเอ้ยเอ้ย จากตรงนี้ จากตรงนี้ไหลทะลุมาแล้วก็จิมาเตรียมปลูกแล้วนี่ ยาโลกเกนดอกไถมาไถนี่ ก็ตักน้ำตัวนี้ง่ายๆนึงพี่น้องสูบน้ำตัวนี้ขึ้นมา ตกมันเดี๋ยวนี้นะ คนนั่นดึง โอ้ยกลับบ้านเถอะพี่น้องเอ้ย เนี่ยต้นนี้ก็มี มีแต่ไข่หอยเชอรี่ เนี่ย มันมีแต่ตัวน้อยดอกตัวใหญ่ก็มี นู่นอีกต้นหนึ่ง มีแต่ไข่หอยเชอรี่พี่น้องเห็นไหมเห็นปลาไหม ปลาตัวนี้น้อยเห็นไหม ยังมากเลยนี่ กำลังจะไปเขาใส่ ปลูกพริกฉันเคยปลูกพริกตามมันนี่ดิ อืมอันนี้พอหลัดอยู่นี่ ถ้าใส่ปุ๋ยนี่ได้เขาหลายอยู่นี่พี่น้อง น้ำมันผึ่งมาเนาะนี่ แต่ว่าเขามันลาบ ปลูกพริกสูงขายสูงนู้น้ำวะพี่น้อง ตักน้ำตรงนี้เลยโอ้ยไม่ใช่ก้อยดอกลาบแต่ว่าต้มให้มันสุกก่อนนะ <coughs> ต้มให้มันสุกก่อน แล้วก็เอาไป ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมพี่น้อง น้ำไหล เดี๋ยวก็จิมาเตรียมปลูกแล้วนี่ หญ้าโลกเกนดอกไถมาไถนี่ ก็ตักน้ำตัวนี้ง่ายๆนึงพี่น้องสูบน้ำตัวนี้ขึ้นมา เขาเลยเด้นี่ เอาปุ๋ยเมื่อวานนี่ขึ้นมาว่าจะ งามขึ้นมีแต่เขานี่ หอมเด้นี่ หอมมากเลยนะพี่น้อง กะเพราแดงนี่ กะเพราแดง